เอามาหน่ะมิ เอามาหน่ะมิ เทศหยัง ฮะแต่คุณนุ่งเสืองามแท้ จะได้มาได้ใช้เสือนะ ใจ ใจ เอ้ย วะ วะ อุ๊ย ไปจิตีแม่เลยนะ แมว <laughs> เป็นลูกไผ่ ฮะ เหมือนหมูมากเลยเธออะ อะไรก็ไม่รู้นะ เป็นไรอะ เป็นไรหมูอ้วน อ้วนเป็นไรหมูอ้วน เฮ็ดหยังอะนะ หืมมาน่ะแม่ขี้ฝุ่นไงได้หน่อยเนี่ยรถเขาเจ้ามา มาแม่ไปมา เร็ว ดามหาแม่มา มาไปไว้ ไปไปสิพาไปกินขนมนี่ ไปบ่
มันกัดบุเลย
เอาเอาไปซื้อในเมืองดิเขาจะไปเมืองดิ
ฮะ
เขาจะไปเมืองไป ไปสิพาไปซื้อขนม
ยัง
เห็นไหมของเพลงดู ของเพลงเป็นบ่ ฮะ หลังของเพลงเป็นดู อ่าสมงามแท้นี่นะ อ่าโถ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  กกขาใหญ่ๆเห็นไหม เห็นบ่ เฮ้ย นางงาม คัดไง
ไปยัง
จักแล้วจะเอามาได้ไส
อ่าจะเอาเธอ
โอ้ยเก็บไปเถอะที่ อุ้ยเก็บไปเถอะที่เพิ่นว่า
เรื่องนี้
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มเน่ยิ้มงามเน่
เยี่ยมนั่ง
ยิ้มเน่ <laughs> กุยกุยเอ๊ะ แท้อันนี้นะ เอ้ย ทุจานเนี่ยเห็นเลยทุจานนะ กีฬาทุจานเป็นอยู่ นางมา โอ้หอนหอนหอนนางมาพี่มา เธอโป้เหรอ เอ้ยหมกม่วงค่ะนะ นี่ ทุ่งนา เพื่อนเราจะอยู่ติดนา